กรีนวู้ดจะอยู่ยังไงเมื่อซานโชมาถึงโอลด์แทฟฟอร์ด ซานโชเป็นปีกดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ซึ่งการันตีประตูและแอสซิสต์ให้กับทางแมนยูได้อย่างแน่นอน ซึ่งตลอดระยะเวลา 3 ฤดูกาลหลังสุดกับทางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นักเตะวัย 21 ปี ลงเล่นในลีกเฉลี่ย 25 นัดต่อฤดูกาล มีส่วนร่วมในการทำประตูไปถึง 78 ประตู โดยแบ่งเป็นทำประตูได้ 37 ประตู และแอสซิสต์ทั้งหมด 41 แอสซิสต์ การที่โอเล่ กุนนาร์ โซชาเซ็นสัญญากับทางนักเตะรายนี้ ยิ่งเสริมให้แนวรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูน่ากลัวมากขึ้นเลยทีเดียว ซานโชเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าขวาเป็นหลัก แต่สามารถเล่นได้ในทุกตำแหน่งในแนวรุก โดยทางซานโชชื่นชอบในการลงเล่นในตำแหน่งปีก ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา แต่ก็มีบางครั้งที่เขาจำเป็นต้องเล่นในตำแหน่งกลางรุกให้แก่ทางดอร์ทมุนด์แต่เมื่อมองกลับมาที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตำแหน่ง 11 ตัวจริง ซานโชน่าจะได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวา โดยมีทางอารอน วาบิซาก้าคอยหนุนหลังให้เขา โดยในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 คาดว่าจะได้เห็นทางเอดิสัน คาวานี่ มาคัส แรชฟอร์ด และทางจาดอน ซานโช คอยประสานงานในกรอบเขตโทษของคู่แข่งเพื่อทำประตู และทางบรูโน่ เฟอร์นันเดส เมสัน กรีนวูด พอล พ็อกบา และทางอองโตนี่ มาซิยาล ก็พร้อมสับเปลี่ยนมาช่วยถล่มประตูให้แก่ทางแมนยูเช่นกัน การมีส่วนร่วมในการทำประตูของทางซานโชในฤดูกาลที่ผ่านมา มักเกิดขึ้นจากทางฝั่งซ้าย โดยเขามักจะวิ่งตัดหลังแบ็คขวาของทางคู่แข่ง และคอยตวัดบอลเข้าเขตโทษจากฝั่งซ้ายเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู แต่เมื่อทางซานโชมีโอกาสได้ขึ้นเกมในฝั่งขวา เขามักจะขยับเข้ามาอยู่ในพื้นที่ตรงกลางสนามมากขึ้น ซึ่งหากมองไปถึงช่วงเปิดฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ทางมาคัส แรชฟอร์ดอาจพลาดลงสนามในช่วงเวลาดังกล่าวจากอาการบาดเจ็บดังนั้นการที่จะส่งซานโชลงไปประจำฝั่งซ้ายก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียว สไตล์การเล่นของทางจาโดนซานโชนับว่ามีประโยชน์ต่อแนวรุกของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมาก เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีความรวดเร็ว และมีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการพาบอลไปเพื่อทำประตู ในขณะที่ความแม่นยำในการครอสบอลของเขาก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน จุดนี้แหละจะช่วยให้ทางปีศาจแดงสามารถเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุกได้อย่างรวดเร็วและบ่อยมากขึ้น แต่การมาถึงของทางซานโชสู่โอลด์แทฟฟอร์ดก็ทำให้เกิดความสงสัยของทางแฟนบอลบางส่วน เนื่องจากทางแมนยูก็มีทางเมสันกรีนวูดที่ประจำอยู่ทางฝั่งขวาของทางปีศาจแดงอยู่แล้ว ทางกรีนวูดซึ่งมีอายุน้อยกว่าทางซานโชอยู่ 2 ปี ดาวเตะวัย 19 ปีนี้มีความสุขกับฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในปีที่ผ่านมา โดยสามารถทำประตูได้ถึง 8 ประตูใน 14 เกมล่าสุด ทำให้เขาดูมีอนาคตอย่างมากในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในขณะนี้ทางแมนยูมีผู้เล่นที่มีความคล้ายคลึงกันในแง่ของความเร็วการครองบอลและการจบสกอร์ แต่เมื่อเทียบกับการแอสซิสต์ของทางกรีนวูดและทางจาโดนซานโชตัวเลขการแอสซิสต์ตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาของทางซานโชนั้นน่าประทับใจมากกว่า โดยทางซานโชมีความสามารถในการเลี้ยงบอลที่โดดเด่นทางกรีนวูดก็เช่นกัน แต่ที่สำคัญทางซานโชมีทักษะการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายได้เฉียบคมมากกว่าทางกรีนวูดซึ่งเรื่องนี้ทางโทมัสมุลเลอร์ผู้เล่นจากทางบาเยิร์นมิวนิกได้ออกมากล่าวชื่นชมทางซานโชดังนี้
เขานะสามารถสร้างสถานการณ์อันตรายได้ด้วยเทคนิคความเร็วและทักษะการเลี้ยงบอลของเขา โดยในลีกเยอรมันก็ยังมีผู้เล่นที่สามารถเลี้ยงบอลได้อย่างยอดเยี่ยมอีกหลายคน แต่พวกเขาเหล่านั้นไม่มีใครที่มีทักษะการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมเท่ากับทางจาโดนซานโชเลย
ด้วยความเก่งกาจของทางจาโดนซานโชอาจทำให้ทางโซชาปรับตำแหน่งการเล่นใหม่โดยไม่จำเป็นต้องเสียทางกรีนวูดออกไปจากทีม และสไตล์การเล่นของทางซานโชอาจจะช่วยพัฒนาศักยภาพของทางกรีนวูดในตำแหน่งกองหน้า เตะเป็นข่าว